ำดอกจอกดอกใหญ่ค่ะ มาคลุมหน้าดินเป็นปุ๋ยพืชสดค่ะ ดอกจอกเขาจะมีไนโตรเจน ฟอสฟอรัส ธาตุเหล็ก ธาตุอาหารหลัก และธาตุอาหารรองค่ะ เป็นอาหารทั้งอาหารสดและอาหารแห้งได้ เพื่อให้หน้าดินมีความชื้น และให้เขาเกิดจุลินทรีย์ขึ้นมาค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาแนะนำปุ๋ยพืชสดค่ะ เขามีนามว่าดอกจอกค่ะ ดอกจอกเขามีสรรพคุณหลายอย่างค่ะ มีไนโตรเจน ฟอสฟอรัส ธาตุหลัก ธาตุอาหารรอง ธาตุอาหารเสริมค่ะ นอกจากเขามีสารอาหารต่างๆ เราสามารถนำเขามาเลี้ยงปลาได้ค่ะ และนำมาเป็นปุ๋ยแห้งก็ได้ค่ะ ดอกจอกชนิดดอกใหญ่ค่ะ สามารถนำมาเป็นอาหารทั้งอาหารสดและอาหารแห้งได้ค่ะ เรามาตัก เดี๋ยวเราจะนำเขาไปคลุมหน้าดินเพื่อเป็นปุ๋ยพืชสดค่ะ ปุ๋ยพืชสดก็มีสรรพคุณแตกต่างกับปุ๋ยพืชแห้งค่ะ อาหารที่แตกต่างต้นพืชต้องการ ถ้าเราไปให้เขาจะมาเพิ่มจุลินทรีย์ที่หน้าดินทำให้ดินดี และต้นพืชต้นผักต่างๆก็จะมีความงามค่ะ ดอกจอกเรานำเขามาเป็นวัชพืชสดค่ะ นำมาคลุมหน้าดินให้เกิดจุลินทรีย์ค่ะ เมื่อเกิดจุลินทรีย์ดินเขาจะมีความร่วน เมื่อดินมีความร่วน ต้นพืชต่างๆที่เราได้ปลูกไปก็จะมีต้นที่งาม รากเขาจะเดินได้ดี ส่วนดอกที่เราจะนำเขามาใช้จะเป็นดอกประมาณกลางๆก็พอค่ะ เราจะนำเขามาใส่หน้าดินค่ะ ต้นพริกที่เราปลูกไว้ในท่อปูนค่ะ เราจะนำดอกจอกดอกใหญ่ค่ะ มาคลุมหน้าดินเป็นปุ๋ยพืชสดค่ะ ดอกจอกเขาจะมีไนโตรเจน ฟอสฟอรัส ธาตุเหล็ก ธาตุอาหารหลัก และธาตุอาหารรองค่ะ ค่ะ เราจะเติมเข้าไป เราจะใส่ไม่ต้องเยอะมากค่ะ จะใส่พอประมาณค่ะ สรรพคุณของดอกจอกดอกใหญ่ เขาจะมีสรรพคุณไม่แตกต่างกับดอกจอกแห้งค่ะ เมื่อเรานำมาคลุมหน้าดินเขาจะเกิดความชุ่มชื้นค่ะ เมื่อเขาเกิดความชุ่มชื้นทำให้ดินเย็น พอดินเย็นก็จะเกิดจุลินทรีย์ขึ้นมาค่ะ ถ้าเกิดจุลินทรีย์ระบบรากของเขาทำให้รากฝอยของเขาแตกออกมาเร็วและแตกออกมาเยอะค่ะ ปุ๋ยพืชสดก็จำเป็นมากค่ะ ในการปลูกต้นไม้ต้นพริกค่ะ เราให้สารอาหารที่หลากหลายค่ะทำให้ต้นพริกมีความงามค่ะ ต้นพริกกะเหรี่ยงค่ะ ที่เราปลูกไว้ในท่อปูนค่ะ ส่วนท่อนี้จะเป็นพริกขี้หนูค่ะ เราก็นำมาคลุมหน้าดินค่ะ เพื่อให้หน้าดินมีความชื้น และให้เขาเกิดจุลินทรีย์ขึ้นมาค่ะ การนำปุ๋ยพืชสดมาใส่หน้าดินให้กับต้นพริก ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งค่ะ ที่เรานำสารอาหารต่างๆ มาบำรุงให้กับต้นพริก จะให้เขามีต้นที่แข็งแรงและรากแข็งแรงค่ะ เพราะดอกจอกเขาจะมีความเย็น เมื่อเรามาคลุมหน้าดิน หน้าดินเย็นก็ทำให้ระบบรากของเขาแตกออกมาไวค่ะ เสร็จแล้วเราจะมาลดด้วยน้ำผสมน้ำจุลินทรีย์ไปค่ะ เราลดให้เขาประมาณ 2-3 ครั้งค่ะ ทำให้การย่อยของเขาค่ะ เมื่อเขาย่อยแล้ว เขาจะเป็นปุ๋ยค่ะ เมื่อเวลาที่ดอกจอกเขามีความแห้งค่ะ ดอกจอกก็เป็นวัชพืชปุ๋ยสดอีกชนิดหนึ่งค่ะ ที่เรามาแนะนำ เมื่อเวลาที่เขาเริ่มแห้งและย่อยสลาย เขาก็เป็นปุ๋ยให้กับต้นพืช และทำให้ต้นพืชต้นพริกของเรามีต้นที่งามค่ะ